เข็มขัดสนาม สามารถที่จะปรับได้นะครับ วิธีการปรับเข็มขัดสนาม ให้ดูจากตัวเข็มขัดสนามที่ ตัวเข็มขัดเนี่ยมันจะมีตะขอนะครับ ตะขอ ทั้งสองฝั่ง ในกรณีที่เราต้องการจะปรับให้มันสั้น หรือยาว เอา ตะขอออกจากตรงนี้ปุ๊บ เลื่อน นะครับ เข็มขัดสนามให้มีความสั้นหรือยาว โดยปรับจากตำแหน่งตรงนี้ นะครับพอเลื่อนตัวล็อกออกเรียบร้อยแล้ว นะครับ ได้ยังตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เกี่ยวเข้าไปนะครับ เกี่ยวเข้าไปแล้วกดล็อกให้เรียบร้อยนะครับ กดล็อกให้เรียบร้อย เมื่อล็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้ากลัวหลุด ให้ใช้ คีม บีบ เข็มขัดสนาม นะครับ กดลงไปให้อยู่กับตัวเข็มขัดสนามเพื่อล็อกไม่ให้มันหยุดให้มันหลุด หลังจากล็อกเรียบร้อยแล้ว ให้เอาเทปพันสายไฟเนี่ย พันกับตัวเข็มขัดสนาม เพื่อป้องกันไม่ให้ มันหลุดอย่างแรกอย่างที่สองก็คือเวลาเราใส่ในระหว่างการฝึก จะได้ไม่บาดนะครับตัวเรา
ไม่มี
stop แต่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เทปพันสาย อาจจะเป็นสีดำก็ได้นะครับ เพื่อ ให้มันเรียบร้อยพันเข็มขัดสนามล็อกตามตำแหน่งที่ เราต้องการนะครับล็อกตำแหน่งเราต้องการ ออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ขึ้น